ครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนอันไกลโพ้น
ข้ามาจากเมืองจีนมาหาคนช่วย รู้เปล่าว่าเมืองจีนอยู่ไหนไม่รู้คนบ้าอะไรตอบแต่ไม่รู้ดี
ข้ายังรู้เลย
ข้าจะเป็น จักรพรรดิแห่งจีนพระมารดาคลีโอจะรักข้าจนวันตายชื่อข้าจะถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์
ชอบจริงๆเวลาท่านพูด
เลียแบบนี้แหละข้าชอบ
เข้าใจใช้คำนะเก่งจริงๆ
เลีย เรื่อย ทำไมชอบมีแต่คนมาขอให้เราช่วยอยู่เรื่อยไม่ไม่เอา
ข้ายินดีช่วยว่างอยู่พอดี
หยุดเลยข้ากับองค์หญิงจะแต่งงานกันแล้วก็โอเบลิกซ์มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเหลือเชื่อเขาทรยศเราเฉยเลยโอ้ย
มีอะไร
ไม่มีอะไรนี่
ดูไว้คนจีนสู้กันแบบนี้
ข้าเองก็มีความรัก
เรื่องนี้มันจะตกหลุมรักอะไรกันนักหนา
ไงโอเบลิกซ์
สวัสดีบาบาลา
เจ้าไม่รักข้าแล้วเหรอ
ตอบตกล
ตกลงเหรอ
ข้ารักเขาได้ยินไหม
เจ้ารักมันเหรอ นี่เจ้ารักมันเหรอ
อียิปต์อียิปต์อยู่ไหนอียิปต์ร่วมใจ
เรากินเนื้อเยอะไปแล้วโอเบลิกซ์
แล้วจะให้กินอะไร
กินผัก
กิน ผักเหรอ ได้ยินป่ะอีเดฟิกซ์ให้กินผักว่ะ คู่หูคู่ซ่าจะป่วนจักรพรรดิ
บุกเลย
ขอบใจ
ไม่เป็นไร
ทำไมต้องพูดในเมื่อเราบินได้
ดามา อะไรวะเนี่ย
ก็ครั้งก่อนท่านโดนบา
เออพอแล้วรำคาญ
ลองพยายามเอาเหรียญคืนให้ได้สิเจ้าตั๊กแตนตัวน้อย
ง่ายนิดเดียวเองถ้าตาบอด
อย่าคิดเอาเองว่าใครมองเห็นหรือว่าไม่เห็นเพราะว่า
เขาให้มองทันปะล่ะว่ามือหรือทีน <laughs> นี่ไงจ๊ะ
Asterix และ Obelix กับอาณาจักรมังกรกำกับโดยกีโยม กาเนหนึ่งมิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์